สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ เรื่อง การจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง ที่มีผลต่อความสามารถด้านการพูดของนักเรียน ชั้นอนุบาล สอง จัดทำโดยนางจิรนันท์จูปาง ครูโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง ในปัจจุบันได้เล็งเห็นคุณค่าของเพลงและดนตรี เพราะเชื่อว่าเพลงและดนตรีช่วยให้เด็กเจริญเติบโตและส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมไปพร้อมกัน ท่านได้ศึกษาเด็กอย่างใกล้ชิด และได้ทดลองเด็กในเด็กเล็ก โดยใช้การเล่นและการร้องเพลงเป็นเครื่องมือในการสอน ซึ่งทำให้ได้แนวคิดที่น่าสนใจว่าการเล่นและการใช้เพลงมีความสำคัญต่อเด็กเล็ก สามารถที่ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพของเด็กได้อีกหนึ่งด้าน และผลการวิจัยของเซลโบ ที่ได้วิจัยถึงบทบาทของเพลงดนตรีในการพูดแก่เด็กที่พูดช้า ผลปรากฏว่าการใช้กิจกรรมทางดนตรีหรือเพลง ช่วยเด็กบางระดับให้พูดได้อย่างคล่องแคล่ว เพลงเป็นเครื่องมือที่มีผลสำหรับสอนมโนทัศน์ทางภาษาแก่เด็กที่พูดช้า และเพิ่มพูนความคล่องแคล่วในการพูดด้วย รวมทั้งช่วยสร้างบรรยากาศให้เพลิดเพลิน และจูงใจให้พูดได้คล่องแคล่วขึ้น เพลงจึงมีอิทธิพลต่อการพูดของเด็กปฐมวัยเป็นอย่างมาก ดังนั้นหนังสือภาพประกอบเพลงจึงเป็นสื่อการจัดการประสบการณ์ที่ช่วยให้พัฒนาการด้านการพูดของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดี จากสภาพปัญหาและความสำคัญของการใช้เพลงในการจัดประสบการณ์อันมีผลอย่างยิ่งต่อการส่งเสริมพัฒนาการทางการพูดของเด็กปฐมวัย แนวทางการแก้ไขปัญหา ทั้งงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้ศึกษาจึงมีความสนใจที่จะศึกษาผลการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง ที่มีผลต่อความสามารถด้านการพูดของนักเรียนชั้นอนุบาลที่สอง โดยเพลงที่ใช้ในการจัดประสบการณ์ตามรูปแบบของผู้ศึกษา คือเพลงที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียน ซึ่งการศึกษาครั้งนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญ เป็นแนวทางแก่ครูและผู้เกี่ยวข้อง ที่จะจัดการศึกษาปฐมวัย ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดประสบการณ์ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป การกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อศึกษาระดับความสามารถด้านการพูดของเด็กปฐมวัยก่อนและการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง สอง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถด้านการพูดของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง การออกแบบผลงาน ผู้ศึกษามีการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง เพื่อให้นักเรียนเกิดความสามารถด้านการพูด การบอกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ การแต่งประโยคปากเปล่า รวมถึงการเล่าเรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหน การดำเนินงานตามกิจกรรม หนึ่ง แผนจัดประสบการณ์ประกอบการใช้หนังสือภาพประกอบเพลงจำนวน ยี่สิบ แผน สอง แบบวัดความสามารถด้านการพูดจำนวน สิบแปด ข้อ ในการทดลองครั้งนี้ผู้ศึกษาได้ดำเนินการในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลา สิบ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง วัน วันละ ยี่สิบ นาที โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วัดความสามารถด้านการพูดก่อนการทดลอง สอง ดำเนินการจัดประสบการณ์โดยใช้หนังสือภาพประกอบเพลง กับกลุ่มเป้าหมาย สิบ หน่วยการเรียน ใช้เวลา สิบ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง วัน วันละ ยี่สิบ นาที ระหว่างเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที สาม วัดความสามารถด้านการพูดหลังการทดสอบจำนวน สิบแปด ข้อ สี่ นำข้อมูลที่ได้จากการวัดความสามารถด้านการพูดไปวิเคราะห์ตามวิธีทางสถิติ เพื่อสรุปผลการศึกษาต่อไป ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ เด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง มีความสามารถด้านการพูดโดยรวมสูงขึ้น โดยคะแนนเฉลี่ยก่อนการจัดประสบการณ์ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด คะแนน ความสามารถด้านการพูดระดับปานกลาง หลังจากการจัดประสบการณ์ มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน ความสามารถด้านการพูดมีระดับสูง ผลสัมฤทธิ์ของงาน ผลการศึกษาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า การจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง ส่งเสริมความสามารถด้านการพูดให้กับนักเรียนชั้นปฐมวัยได้สูงยิ่งขึ้น โดยนักเรียนสามารถบอกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ และสามารถเล่าประสบการณ์ที่เจอในแต่ละวันให้ครูผู้สอนได้เข้าใจได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนังสือภาพสามารถช่วยกระตุ้นและเร้าความสนใจของเด็กให้เข้าร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี เพราะภาพประกอบเนื้อหาของเพลงที่มีสีสันสวยงามเหมือนจริง ส่งผลให้เด็กเกิดความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม มีจินตนาการที่หลากหลายในด้านการพูด เด็กได้ฝึกพูดโดยภาพเป็นสื่อ ช่วยเร้าความสนใจของเด็กเกิดความคิดจินตนาการ พูดชื่อคน สัตว์ สิ่งของที่หลากหลาย พูดประโยคปากเปล่า และพูดสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ว่าใครทำอะไร ที่ไหน ได้ตามศักยภาพในตัวเด็ก สิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ ในการจัดกิจกรรมประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง ขอขอบคุณ คณะครูโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง และท่านผู้อำนวยการที่ให้ความร่วมมือและคำปรึกษาในการจัดทำนวัตกรรมครั้งนี้ค่ะ บทเรียนที่ได้รับ ในระยะแรกของการจัดประสบการณ์ด้วยหนังสือภาพประกอบเพลง พบว่าเด็กขาดการพูดตอบคำถาม การควบคุมตนเองในการรอคอย และการปฏิบัติตามคำสั่ง เมื่อครูสร้างความคุ้นเคย และแนะนำให้เด็กแสดงออกอย่างอิสระ รู้จักการรอคอย ให้เด็กได้ใช้หนังสือภาพประกอบเพลง สี่ถึงห้า ครั้ง เด็กเริ่มมีความสามารถในการพูดได้ดีมากขึ้น มีความมุ่งมั่นในการสนทนาและตอบคำถามระหว่างครูและเพื่อนนักเรียนด้วยกันในห้องเรียน การเผยแพร่ มีการนำเสนอผลงานต่อผู้อำนวยการ คณะกรรมการโรงเรียน และคณะครูภายในโรงเรียน การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ รางวัลผู้ดำเนินการนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม ของโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง